กฎกติกาของการแข่งขัน HIGHCRAFT UHC season สิบ โดยย่อมีดังนี้ เมื่อเวลาผ่านไป สิบ นาทีจะมี Final Heal ให้กับผู้เล่นทุกคน พี วี พี จะเปิดหลังผ่านไป ยี่สิบ นาที ช่วงเวลามีกลางวันกลางคืนตามปกติ เลือดจะไม่สามารถ regen ได้ตามปกติ ต้องมียา heal หรือแอปเปิลทองจะเพิ่มเลือดได้ ในเกมสามารถ craft Light Golden Apple ที่มีประสิทธิภาพเท่ากับ Golden Apple เมื่อผู้เล่นตายจะ drop หัวและถูกเด้งออกจากเซิร์ฟเวอร์ทันที โดยหัวของผู้เล่นนั้นสามารถนำไป craft Golden Head ได้ ไอเทมที่โดนแบนในเกมได้แก่ Totem of Undying และ Enchant Golden Apple ห้ามใช้ Light Map X-Ray โปรแกรมช่วยเล่นและโปรแกรมโกงทุกชนิด รวมถึงห้ามใช้ Client ทุกชนิด สามารถใช้ได้แค่ OptiFine เท่านั้น ห้าม cross team ร่วมมือกับทีมอื่น World Border ในโลกปกติมีขนาด สี่พัน บล็อก เมื่อเวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมง World Border จะเริ่มบีบเหลือ หนึ่งพัน บล็อกภายใน สามสิบ นาที และเมื่อเวลาผ่านไป หกสิบห้า นาที World Border จะเริ่มบีบเหลือ หนึ่งร้อย บล็อกภายใน ยี่สิบ นาที World Border ใน Nether มีขนาด หนึ่งพัน บล็อก เมื่อเวลาผ่านไป ห้าสิบห้า นาที Border จะเริ่มบีบเหลือ หนึ่ง บล็อกภายใน สิบ นาที เข้าใจง่ายๆ คือการปิด Nether นั่นแหละ ในเกมมี Airdrop โดยพิกัดจะขึ้นอยู่ในแชทให้ทุกคนไปหากัน วิธีการนับคะแนนของการแข่งขันครั้งนี้จะแบ่งออกเป็น สอง อย่าง คือ Last Team Standing หรือการมีชีวิตรอดเป็นทีมสุดท้าย และการเก็บแต้มคิว ขอให้โชคดีกับการแข่งขันนะครับ